เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรากันก่อนเลย หลังจากก่อนหน้านี้บรรดานักข่าวที่น่าเชื่อถือทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นในรายของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะหรือแม้กระทั่งทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้เป้าตรงกันแล้วว่านี่จะเป็นนักเตะที่จะต้องตบเท้าออกจากทีมของเราเป็นคนแรกในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังจากเขาทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในการแข่งขันฤดูกาลนี้และจนกระทั่งถึงปัจจุบันเจ้าตัวก็เพิ่งจะสามารถส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายได้เพียงแค่7ลูกเท่านั้นนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลมาสู่ยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราคนปัจจุบัน ล่าสุดนอกเหนือจากสถานการณ์ในระดับสโมสรที่เจ้าตัวต้องเผชิญอยู่แล้วแม้แต่กระทั่งในเกมทีมชาติเองเขาก็จะต้องมาติดโทษแบนเพิ่มเติมไปอีก2นัดด้วยกันจากเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาที่ซึ่งเจ้าตัวเคยเข้าไปพัวพันนั่นเอง หากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคมในปี 2024 ตัวของทางนูนเยสก็มีปัญหากับแฟนบอลของทีมชาติโคลอมเบียระหว่างเกมการแข่งขันในศึกโคปาอเมริการอบตัดเชือกจนถึงกระทั่งที่เขาถึงขั้นมีการลงไม้ลงมือกับแฟนบอลของทีมคู่แข่งกันเลยทีเดียวก่อนที่เจ้าตัวจะมีการออกมาประกาศทีหลังว่าสาเหตุที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะเข้าไปปกป้องครอบครัวของเขาที่ถูกคุกคามนั่นเอง แม้กระนั้นในอีก1เดือนต่อมามันก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้ที่สั่งลงโทษแบนนูนเยสเป็นเวลา5เกมด้วยกันพร้อมกับปรับเงินเขาอีก 20,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นราว 15,000 ปอนด์ นั่นทำให้เราได้เห็นตัวของทางนูนเยสชดใช้โทษแบนของเขาไปแล้ว2เกมก่อนที่มันจะมีคำสั่งชะลอการลงโทษแบนของเขาออกมาในเดือนตุลาคมของปี 2024 หลังจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลอุรุกวัยมีการออกมาขออุทธรณ์โทษดังกล่าวของเขา ทว่าล่าสุดมันก็มีการประกาศยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าผลการอุทธรณ์นั้นไม่ประสบความสำเร็จซึ่งก็หมายความว่าตัวของทางนูนเยสต้องชดใช้โทษแบนที่เหลือของเขาต่อไปตามกำหนดและเจ้าตัวก็จะพลาดการลงสนามในการแข่งขันให้กับทีมชาติอุรุกวัยสำหรับเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเผชิญหน้ากับทางทีมชาติอุรุกวัยและเวเนซุเอลาในเดือนหน้าเช่นเดียวกันกับการแข่งขันกับทางทีมชาติเปรูในเดือนกันยายนต่อไปตามลำดับ ไหนๆก็เป็นการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับศูนย์หน้าในปัจจุบันของทีมเราที่ใกล้จะย้ายออกจากสโมสรไปในอนาคตอันใกล้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอดีตนักเตะเก่าของเราที่ปัจจุบันย้ายออกจากทีมไปแล้ว และเรียกได้ว่าไปเติบโตตามเส้นทางอาชีพของเขากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางไทโว อโวนียีอดีตดาวยิงผิวสีของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวเคยค้าแข้งอยู่กับทีมของเราระหว่างปี 2015 ถึง 2021 แม้ว่าจะยังคงไม่เคยได้รับโอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของเราเลย แม้แต่เกมเดียว และมีการถูกปล่อยยืมตัวไปหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งท้ายที่สุดถูกขายขาดให้กับทางยูนิโอนเบอร์ลิน ก่อนจะเป็นทางฟอเรสต์ที่ไปซื้อตัวเข้ามาร่วมทีม ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ของปี 2022 เขามีบทบาทสำคัญอย่างมากกับความอยู่รอดของทางฟอเรสต์ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว แต่ในซีซั่นนี้เจ้าตัวก็ได้ลงสนามลดน้อยถอยลงไป ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นเสียเหลือเกินของทางคริสวูดและประกอบกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนเขาอยู่เนืองนิด อย่างไรก็ตามในเกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตัวของทางอโวนิยีก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณท้อง หลังจากเข้าไปชนกับเสา ระหว่างเกมการแข่งขันที่ลงเอยด้วยผลเสมอกันไปกับทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้2-2 แม้ว่าเขาจะได้รับการปฐมพยาบาลในทันที และจากนั้นก็สามารถที่จะลงเล่นต่อไปได้อีกนิดหน่อย ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ทว่าล่าสุดทาง Daily Mail สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการออกมายืนยันแล้วว่า ในตอนนี้ตัวของทางดาวยิงวัย 27 ปี ต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นการด่วน เพราะอาการบาดเจ็บที่บริเวณท้องดังกล่าวข้างต้นของเขา และถึงขั้นที่เจ้าตัวอยู่ในอาการโคม่าหลังจากการผ่าตัดในครั้งนี้ด้วย ไทโว อโวนียีอยู่ในอาการโคม่าและต้องเข้าห้อง ICU หลังจากการผ่าตัดด่วนเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่รุนแรงบริเวณท้องของเขานะ Daily Mail ระบุ สิ่งที่เราสามารถยืนยันได้ณเวลานี้ก็คืออาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นสุ่มเสี่ยงถึงขั้นชีวิตของเขากันเลยทีเดียว ทั้งนี้แม้จะมีรายงานข่าวออกมาเช่นนั้น แต่หลังจากนั้นได้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น Daily Mail ก็มีการออกมาอัปเดตข่าวเพิ่มเติมว่า ในตอนนี้มันมีสัญญาณเชิงบวกที่ดีหลังจากการผ่าตัดดังกล่าวนั้นประสบความสำเร็จ และเราทุกคนในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เคยเป็นทีมเก่าของเขาก็ขออวยพรให้ตัวอวูนิยี่หายกลับมาโดยเร็วที่สุด หลังจากเราฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้วคนหนึ่ง อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย ก็คือแข้งระดับตำนานของทีมเรานั่นเอง นั่นก็คือในรายของทางโรแบร์โต ฟเมโนอดีตดาวยิงชื่อดังของเรา หลังจากเจ้าตัวเองตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเรา ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2023 ซึ่งเป็นตอนที่เขาหมดสัญญากับทีมของเราแบบพอดิบพอดี ในช่วงเวลาดังกล่าวตัวของทางเฟเมโนมีการตัดสินใจร่วมกันกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราและเลือกที่จะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองก่อนจะลงเอยด้วยการย้ายไปอยู่กับทางอัลอารีสโมสรเงินถุงเงินถังจากประเทศซาอุดิอาระเบียและมีการเซ็นสัญญายาว3ปีเพื่อไปค้าแข่งที่ตะวันออกกลางดังกล่าวข้างต้น เส้นทางอาชีพของเขาก็เรียกได้ว่าเหมือนรถไฟเหาะกันเลยทีเดียวนับตั้งแต่ที่ย้ายไปอยู่ที่ซาอุโปลีกหลังจากเปิดตัวได้อย่างร้อนแรงแต่หลังจากนั้นผลงานของเขาก็เริ่ม drop ลงจนกระทั่งถูกหันชื่อออกจากการแข่งขันเกมลีกภายในประเทศในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเลยด้วยซ้ำไป แม้กระนั้นตัวของทางฟเมโนก็เรียกคืนฟอร์มเก่งของเขากลับมาได้อีกครั้งและเป็นแกนหลักสำคัญของทีมในการแข่งขัน AFC Champions League จนสามารถที่จะช่วยให้พวกเขาคว้าแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่อีกด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง YS ก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางฟเมโนสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางคาลิดอัลคัมดีประธานสโมสรอัลอาลีได้แล้วเพื่อหวังที่จะแยกทางด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ คาลิดอัลคัมดีประธานสโมสรอัลอารีจากประเทศซาอุดิอาระเบียมีการออกมาประกาศยืนยันแล้วว่าพวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงสุดท้ายร่วมกับทางโรเบโต ฟเมโนสตาร์ชาวบราซิเลียนในการยุติสัญญาของเขากับทีมหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลปัจจุบันหลังจากสามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าชดเชยในด้านการเงินได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว YS กระบุ เอาคำที่ได้ยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงในแง่ของการเงินซึ่งมันเป็นที่พอใจทั้งตัวของนักเตะเองและสโมสรของพวกเขาด้วย นั่นจะทำให้ตัวของทางฟเมโนได้อำลาทีมมาโดยไม่ได้มีปัญหาใดๆและตัวของเขาก็กำลังใกล้จะได้อำลาสโมสรอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางคีวินคีลิเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของเรานั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นเขามีการออกมาประกาศกล่าวถึงความตั้งใจของตัวเองในหลายต่อหลายโอกาสว่าอยากที่จะย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ของเราไปเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันฤดูกาลหน้าที่ตัวของทางจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่จะตบเท้าย้ายเข้ามาสู่ทีมของเราเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนก็จะทำให้การแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งภายในทีมของเราดุเดือดมากยิ่งขึ้น นั่นจึงทำให้ตัวของทางคิลเลเฮอร์เชื่อว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ก็คือการที่เขาย้ายไปหาโอกาสลงสนามเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งกับสโมสรอื่น ดีกว่ารอคอยโอกาสกับทางลิเวอร์พูลของเราที่เจ้าตัวก็มองไม่เห็นทางเลยว่าจะไปแย่งตำแหน่งมาจากทางอาริสันเบเกอร์ได้อย่างไร ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์อย่างทางเฮอร์กิม เฮากิมสันมีการออกมาเน้นย้ำถึงจุดยืนของเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าตัวของทางคิลเลเฮอร์ก็สมควรที่จะย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลไปจริงๆ เพื่อผลประโยชน์ของตัวนักเตะเอง ผมอยากจะให้ตัวของทางครีวินกิเลเฮอร์ได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรที่เขาจะมีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะเฮากริมสันกล่าว เขาลงเล่นในระดับสูงสุดได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกก็ตามที ผมอยากจะเห็นเขามีความสุขและได้ลงเล่นอยู่ตลอดนะ ครีวีนก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง แต่ผมไม่ได้สนใจหรอกนะตราบใดที่เขายังได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เพราะเขาดีเกินกว่าที่จะเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูสถานการณ์ของอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่าน่าเป็นกังวลใจอย่างยิ่งกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ปะการังทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเจ้าตัวก็เหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียง 12 เดือนเท่านั้นซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 นั่นจะเป็นสถานการณ์แบบเดียวกันกับที่ทีมของเราเคยเผชิญกับ 3 สตาร์ดัง ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเวอร์กิลฟานไดปะการังกัปตันทีมของเรา โมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์และทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรา สุดท้ายทางลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะบริหารจัดการในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับฟานไดและซาลาห์ออกไปได้คนละ 2 ปี แต่เราก็ต้องเสียในตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เขามีการออกมาประกาศยืนยันแล้วว่าเขาจะอำลาทีมของเราหลังจากจบฤดูกาลนี้ จากบทเรียนดังกล่าวข้างต้นจึงทำให้ทางสโมสรของเรามีการเร่งการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับตัวของทางโคนาเต้ตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา และเริ่มต้นการพูดคุยกับเขาอย่างเป็นทางการไปตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเลยด้วยซ้ำทว่าจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถที่จะหาข้อตกลงร่วมกันได้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็มีการออกมายืนยันชัดเจนเลยว่า ในตอนนี้แม้ลิเวอร์พูลจะยังคงดำเนินการในเรื่องนี้อยู่ แต่ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็ได้กระโดดเข้ามาและมีความพยายามที่จะพรากตัวของนักเตะไปสู่ถิ่นซานเตียโกเบนาบิว เรอัลมาดริดตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะดำเนินการอย่างจริงจังในการซื้อตัวปากหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะ โรมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง อิบราฮิมาโคนาเต้ก็กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลอยู่ แต่มันยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงทั้งหมดร่วมกันได้ เพราะยังคงมีส่วนสำคัญที่จะต้องเจรจากันต่อ นั่นจึงสำคัญที่เราสามารถจะพูดได้เลยว่าโคนาเต้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่ทางเรอัลมาดริดต้องการตัวนะ เขากำลังจะหมดสัญญากับทางลิเวอร์พูลในปี 2026 ดังนั้นนี่จึงเป็นสถานการณ์ที่เราต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิด ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงทางเรอัลมาดริดกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ของพวกเขาที่เชื่อมโยงมาถึงทีมของเราอีกด้วย เช่นเดียวกัน อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนึ่งในนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลของเราพยายามเดินหน้าไล่ล่าลายเซ็นของเขาอย่างหนักตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ก็คือในรายของทางดีนฮุยเซนปะกรังตัวเก่งจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธ หลังจากทีมของเราต้องการได้ตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเป็นทายาทในระยะยาวของทางเวอร์กิลฟานไดที่ปัจจุบันแม้ว่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปแล้ว แต่เขาก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพเต็มทน ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะดุเดือดอยู่แล้วในการแย่งชิงตัวของทางฮุยเส้นดังกล่าวข้างต้น เพราะนอกจากทีมของเราแล้วทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีและปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีการเดินหน้าดีลนี้อยู่อย่างจริงจังด้วย แต่ว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางแมตต์ลอนักข่าวคนดังจากทางเดลี่เทเลกราฟก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าเรอัลมาดริดเองก็ได้กระโดดเข้าร่วมวงในดีลดังกล่าวข้างต้นด้วยเหมือนกัน เรื่องดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากทางฟาบริซิโอโรมาโนออกมาอีกเสียง เมื่อเขามีการโพสต์เรื่องนี้ผ่านหน้าเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของเขาด้วย ข่าวด่วนเรอัลมาดริดมีการเข้าพบกับตัวแทนของทางดีนฮุยเซนและเงื่อนของเวลานั้นจะมีความสำคัญมากในตอนนี้โรมาโนโพสต์ มันมีการติดต่อโดยตรงกับทางเรอัลมาดริดหลังจากพวกเขาตระหนักดีว่าตัวของทักนักเตะนั้นให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการจะย้ายไปอยู่กับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ ค่าฉีกสัญญาที่ 50 ล้านปอนด์สามารถแบ่งจ่ายได้เป็น 3 งวด ไม่ใช่การจ่ายเพียงครั้งเดียวในปี 2025 หลังจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นไปได้เพียงแค่ไม่นาน ตัวของทางโรมาโน่ก็มีการออกมาอัปเดตเพิ่มเติมอีกหนึ่งโพสต์ไว้ว่า ดีนฮุยเซนต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดมันขึ้นอยู่กับสโมสรแล้วที่จะต้องปิดดีลนี้ให้ได้อย่างรวดเร็ว หาไม่แล้วบรรดาสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกเองก็พร้อมอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ใกล้จะลงเอยด้วยการย้ายมาอยู่กับทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งจากทางสโมสรห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพการที่ทางเอเย่นส่วนตัวของเขาเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษและเตรียมเข้าพูดคุยกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเพื่อหวังจะปิดดีลการย้ายทีมครั้งนี้ลงให้ได้ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้มันมีความพยายามจากอย่างน้อยอีก2สโมสรที่หวังจะปาดหน้าดีลดังกล่าวข้างต้นไปจากอ้อมอกของทางลิเวอร์พูลของเรา สโมสรแรกก็คือทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาส่วนอีกหนึ่งทีมก็คือทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านั่นเองหลังจากพวกเขาก็แสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางฟริมปงอยู่ด้วยเหมือนกัน ทางบาร์เซโลนาเชื่อมั่นว่าฟริมปงจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขาเพราะแม้ว่าจะมีแกนหลักสำคัญอย่างทางชูสกุนเด้ในตำแหน่งนี้อยู่แล้วแต่เขาเองก็เป็นนักเตะที่มักจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวน ส่วนทางแอสตันวิลล่าก็มองว่าแบ็คขวาคือจุดอ่อนของพวกเขาและอูไนเอมิรีก็ชี้เป้าลงมาเลยว่าฟริมปงจะเป็นตัวเลือกที่เข้าไปยกระดับเกมการเล่นของพวกเขาได้อย่างแท้จริง แต่แม้กระนั้นทั้งสองสโมสรเองก็ยังประสบปัญหาอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะทางบาร์เซโลนาก็ยังมีปัญหาในด้านการเงินอยู่ส่วนทางแอสตันวิลล่าหากพวกเขาไม่สามารถที่จะคว้าตัวไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้โอกาสที่จะได้ตัวของนักเตะก็เป็นไปได้ยาก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอีกหนึ่งกระแสข่าวที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นเรื่องฮือฮาและเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของสื่อแทบทุกสำนักในช่วงเช้าวันนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องราวความสนใจในตัวของทางฟลอเรน เวิร์ตสตาร์ดังจากค่ายห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนในทีมของเรานั่นเองหลังจากปัจจุบันเราก็ได้เห็นทางคุณพ่อบังเกิดเกล้าของตัวเวิร์ตอยู่ดีๆก็มีการเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามการรายงานข่าวจากทางโคเนอร์สเตตอักไซเกอร์สื่อจากประเทศเมืองเบียร์เองก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าการเดินทางมาดังกล่าวข้างต้นของทางคุณพ่อของทางเวิร์สนั้นก็เพื่อเข้าเจรจาพูดคุยกับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราและในโอกาสเดียวกันพวกเขาก็ยังมีการพูดคุยกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกด้วยเรียกได้ว่าในตอนนี้มันกลายมาเป็นการแข่งขันกันของม้า3ตัวระหว่าง2ทีมดังจากประเทศอังกฤษดังกล่าวข้างต้นกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ก็แสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางนักเตะอยู่ด้วย ก่อนหน้านี้ตัวของทางเวิร์สเองก็มีการออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการจะย้ายออกจากทางเลเวอร์คูเซ่นไปหลังจากทางกุนซือของพวกเขาอย่างชางชาบี้อรองโซก็มีการประกาศอำลาสโมสรหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ด้านเลเวอร์คูเซนก็มีการตั้งกำแพงค่าตัวของเขาเอาไว้สูงถึง 150 ล้านยูโร หากจะเป็นการขายให้กับคู่แข่งร่วมศึกบุนเดสลีกาโดยตรงอย่างทางบาเยิร์นแต่พวกเขาก็พร้อมจะปล่อยตัวนักเตะออกมาในสนราคาเพียงแค่ 100 ล้านยูโรเท่านั้น หากจะเป็นการขายให้กับสโมสรในต่างแดน ทั้งนี้มันก็มีรายงานข่าวระบุออกมาอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลของเราเองก็พร้อมที่จะจ่ายเงินตามจำนวนดังกล่าวข้างต้น เวิร์ตซ์และครอบครัวของเขามีการพูดคุยกับอย่างน้อย 4 สโมสรในทวีปยุโรปนะ ซึ่งนั่นก็รวมถึง 2 สโมสรจากประเทศอังกฤษอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลอยู่ด้วย รายงานข่าวดังกล่าวระบุ ตรงกันข้ามกับทางบาเยิร์นเพราะทางสองสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกนั้นมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง และพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของทางเวิร์ตซ์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะมาถึง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ